ง่ายๆค่ะไม่ยุ่งยากไม่ลีลา
<laughs> อันนี้จะลีลาเยอะหน่อยครับย่าอบ <chuckles>
ใครไปบ้านนี้ต้องยก เอ้ต้องพกยาดม ยาดมยาดมไปด้วยนะยาอบ
ครับ ยิ่งกับข้าวทางเหนือฮะ
รอจนเป็นลม
เครื่องเยอะกว่าจะเตรียมเสร็จ
เอาอาจารย์ไทยแลนด์อาจารย์ไทยแลนด์ยังไม่ตอบเลย อาจารย์ไทยแลนด์อยากทานไหมข้าวต้มทรงเครื่องเนี่ย ข้าวต้มเมืองตากอ่ะทรงเครื่องเมืองตากอาจารย์อยากทานไหมลองไหมอาจารย์ อันนี้พูดจริงๆนะคะ ถ้าอาจารย์อยากลองทานจะให้วิวเอาขับรถไปให้ อาจารย์อยู่ใกล้ไม่ไกลให้เลยแบบบ้านจากบ้านไปร่มเกล้าก็ไม่ไกลนะวิบเนาะ
อืม
ไม่ไกลละครับอาจารย์
เดี๋ยวนี้มีเส้นตัดใหม่ออกเจ้าคุณทหารแป๊บเดียว
ไม่ต้องเกรงใจ เออพี่แอนบอกมาเลยค่ะน้องนิด น้องนิดวีบน้องจูจุ๊บก็รู้จักค่ะ
อ๋อ
อยู่ อำเภอศรีราชาอ๋อศรีราชานี่เอง เดี๋ยวกันกลับบ้านน้องจูจุ๊บค่ะอยู่อำเภอ ศรีราชาอ๋อค่ะอาจารย์ท่านบอกไม่ลองอาจารย์เขากลัวเราใส่ไซยาไนด์
<chuckles>
กลัวไซยาไนด์ใช่ไหม
รับรองไม่มีไซยาไนด์ครับอาจารย์
อาจารย์ อาจารย์บอกสงสารคนทำแล้วก็ร้องไห้ด้วยนะ
อืม <chuckles> เห็นคนทำน้ำตาไหลใช่ไหมครับ <chuckles>
วีบเขาใจดีอาจารย์ เขาใจดีเขาก็อยากให้ลองนะคะ
อยากให้ทานของอร่อยๆครับแปลกๆ
ก็อยากให้ ให้กินของอร่อยอร่อย ไม่ลองครับ รับรองนะบ้านนี้เอาอะไรไปให้ไม่ต้องกลัว ไม่มีสารไซยาไนด์แน่นอน ไม่ต้องกลัวค่ะ สงสารคนทำแง่แง่แง่จะได้ร้องให้น้ำตาเล็ดน้ำตาเลี่ยใหญ่แล้ววิ
<laughs> พี่สันธนีก็สวัสดีคุณธนัทนะครับ เย่าบอกครัวลีลา ฮ่าฮ่าฮ่าครับ คุณติ๋มทักทายสวัสดีคุณธนัทนะครับ คุณอุปตีทักทายคุณธนัทครับคุณธนัท
เคยไปไหมเนี่ยอาจารย์ไทยแลนด์เคยไปตากหรือเปล่าเนาะ
ชาแนลบอกสวัสดีทุกบ้านครับ ธนัทชาแนลบอกพี่รีสวัสดีครับ ฝากให้กำลังใจกันครับนะฮะธนัทชาแนลอ่ะ
แล้วจะไปหลอกทำไม
ใครป้าบ้านนี้ ต้องพกยาดมไปด้วยนะอย่าอบรอเป็นลม <laughs> ถึงทำอาหารขายไม่ได้ครับอาจารย์ ทำของขายไม่ได้ครับนะครับ นอกจากของกินอย่างเดียวเพราะเรากินเราก็กินเมื่อไรก็ได้เนาะ ก็ ทำอะไรขายสงสัยลูกค้านะ โวยแล้วนะกินวันนี้นะไม่ใช่กินชาติหน้า <laughs>
ถ้าเป็นแอดพี่เปิดร้านขายนะ นอกจากคนใจเย็นน่ะต้องการกินของอร่อยต้องใจเย็นๆถ้าคนใจร้อนรับรองรองเท้าปลิวไปทีละข้าง
อืม
อาจารย์ไทยแลนด์นี่นะ
อ่าเสร็จแล้วปอกหอมเสร็จไปแล้ว
อาจารย์ไทยแลนด์บอกกลัวอากลัวแอดนิดหรอกมาตามหลอก ถูก
นั่นน่ะ
เออ แอดวีไปทำอาหารลูกค้าโป้งแน่ๆลูกค้าโกรธแน่เลยอาจารย์รับรอง
<laughs> อืม
แอดวีช้า เสียดายที่แอดนิดมันมันถ้ามันเป็นครึ่งตัว ก็ยังช่วยเขาได้เยอะอาจารย์ ถ้าเกิดไปแค่ครึ่งตัวเนาะท่อนบนนี้ใช้ได้นี่ก็ทำเองได้ไงคะ
โอ้แค่เตรียมสองสามอย่างก็จะเป็นชั่วโมงแล้วนะอาจารย์
อืม
ครับคุณธนัชแนลบอกคุณบุญนำสวัสดีครับคุณธนัททักทายอาจารย์ไทยด้วยโยบอก กับข้าว กับข้าวยากง่ายๆค่ะไม่ยุ่งยากไม่ลีลานะครับ กับข้าวทางเหนือจะลีลาเยอะหน่อยครับโยก <laughs> ครับคุณธนัชแนลบอกโยกสวัสดีครับอาจารย์ไทย